สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ผมปากรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาชม มาดูนะครับ อาหารไก่ ผสมเองครับ อันนี้เป็น หยวกกล้วยนะครับ เป็นต้นกล้วย บางคนก็ว่าให้คัดไซส์คัดขนาดมา ผมไม่ครับ ตัดได้หมดครับ จนเกือบจะไม่มีเหลือแล้วครับ อุปกรณ์ที่หนึ่งเป็นต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ ต้นกล้วยตัดมาเองกับมือครับ อุปกรณ์ที่สองเป็น อาหารไก่นะครับ เอามาเป็นส่วนผสม นิดๆหน่อยๆนี่เป็น ข้าวโพดบดละเอียดนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า ข้าวโพดบดละเอียดแบบนี้ทำยังไง ย้อนกลับไปดูคลิปของผมนะผมทำเอาไว้ครับ เครื่องบดละเอียดละเอียดกว่า ร้านค้าที่เขาขายอยู่นะครับ เครื่องบดก็ทำเองครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ในการ ปั่น นี่ครับ ปั่นต้นกล้วย อุปกรณ์ต่อไปนะครับ เป็น ข้าวปลายครับ ข้าวปลายได้จากโรงสีนะครับ แล้วก็เปลือกไข่ ปักเปลือกไข่ตากแห้ง แล้วก็เอามาตำๆนะครับ ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้าง ไม่เป็นไรครับไก่กินได้ครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ เป็น นี่ครับ ลำหยาบ ลำหยาบเข้าไป ลำละเอียด เข้าเปลือก คลุกเคล้ากันอยู่ในนี้เป็นอันนี้ได้มาจากโรงสี ขนาดเล็กนะครับ ซื้อมาทำเอง สีข้าวเอง อุปกรณ์ต่อไปที่ขาดไม่ได้นะครับ เป็นน้ำหมักกระท้อนนะครับ อันนี้หมักเองกับมือครับ นี่นะครับ เข้มข้นมาก ถ้าใครอยากผสมนี่ผมมีสูตรครับ หมักได้ครับ ไม่ว่ากันครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ อันนี้เปลือกไข่นะครับ วันนี้เก็บได้30 กว่าลูกแล้วครับ อันนี้ เมื่อเช้าเก็บไป แล้วก็นี้มาเก็บย้อนทีหลัง ผมจะพาทุกท่านมา ผมจะผสมนะครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ขออภัยนะครับ